Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2020 นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้นนท์ขอเริ่มที่ตัวเลขก่อนเหมือนเคยนะครับ ทางด้านจอห์นฮอปกินส์รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้อัปเดตตอน 10:30 น.นะครับ อยู่ที่ 10,869,739 คน ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ที่ 520,785 คน ส่วนตัวเลขผู้ที่รักษาหายแล้วนะครับอยู่ที่ 5,724,851 คนนะครับไปดูในไทยบ้างครับ ในไทยนะครับวันนี้ศบครายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 1 คนนะครับเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอยู่ใน State Quarantine นะครับผู้ป่วยสะสมตอนนี้อยู่ที่ 3,180 รายนะครับวันนี้หายป่วยเพิ่มอีก 7 รายนะครับแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้ไม่มีคนเสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับยังคงอยู่ที่ 58 คนนะครับถือเป็นวันที่ 39 ติดกันแล้วที่เราไม่พบผู้ป่วยในประเทศเพิ่มเติมนะครับหัวข้อข่าวในวันนี้นะครับมีทั้งหมด 5 เรื่องครับอันแรกเนี่ยมาคุยเรื่องของว่าทำไมเราถึงต้องติดตามการเลือกตั้งที่สิงคโปร์ในปีนี้ที่จะมีขึ้นในวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับเรื่องที่2นะครับ IMF ปรับการคาดการณ์เศรษฐกิจเอเชียนะครับหดตัวลง 1.6% เรื่องที่3นะครับ Beyond Meat นะครับตัวเนื้อ plant based นะครับได้มีการวางขายแล้วที่จีนนะครับแล้วก็เรื่องที่4รัสเซียนะครับที่มีการลงประชามตินะครับผลการลงประชามติแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นอัปเดตเรื่องของฮ่องกงกันให้ฟังนิดนึงครับ เราไปที่เรื่องแรกกันก่อนครับเรื่องแรกนะครับ5เหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงต้องติดตามเศรษฐกิจแล้วก็การเลือกตั้งของสิงคโปร์ภายในปีนี้นะครับคืออย่างนี้ครับทางด้าน CNBC เนี่ยเขาได้เขียนบทความหนึ่งขึ้นมานะครับการเลือกตั้งของสิงคโปร์เนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 10 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับหลังจากที่ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ยื่นขอไปทางประธานาธิบดีให้มีการยุบสภานะครับซึ่งประธานาธิบดีก็ตอบรับคำเสนอนั้นนะครับการยุบสภาก็เลยมีขึ้นแล้วก็จัดการเลือกตั้งขึ้นหลังจากนั้นนะครับโดยการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยจะนับว่าเป็นการเลือกตั้งที่อีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของการระบาดของโคโรนาไวรัสแบบนี้ทีนี้5เหตุผลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับคือต้องบอกก่อนว่าการเลือกตั้งที่สิงคโปร์เนี่ยตั้งแต่สิงคโปร์เป็นอิสระนะครับตอนนั้นเนี่ยไม่เคยมีใครชนะพรรคของ PAP เลยหรือว่า People Action Party นะครับซึ่งก็เป็นพรรคของทางลีเซียนลุงเนี่ยแหละครับไม่เคยมีใครชนะเลยนะครับทีนี้5เหตุผลมันมีเรื่องนี้ครับ อันแรกเนี่ยคือช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่โคโรนาไวรัสเนี่ยยังมีการระบาดอยู่โอเคในสิงคโปร์เนี่ยอาจจะบอกว่าในช่วงการระบาดช่วงแรกๆเนี่ยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ควบคุมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำการจัดการสื่อสารกับประชาชนสื่อสารกับหลายๆฝ่ายเนี่ยค่อนข้างเข้าใจประชาชนเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงรัฐบาลมีแผนที่จะรับมือยังไงค่อนข้างเข้าใจกันอย่างชัดเจนแต่ว่า ในช่วงที่มีการระบาดเกิดขึ้นในหอพักของคนงานเนี่ยตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เป็น outbreak ขึ้นมาหนักมากแล้วที่สำคัญคือ 90% ของผู้ติดเชื้อเนี่ยซึ่งอยู่ประมาณ 40,000 กว่าคนเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ติดเชื้อที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับหอพักอันนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในช่วงการเลือกตั้งที่มีการระบาดแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนิดหนึ่งเพราะว่าคนที่จะรัฐบาลที่จะเข้ามาจัดการกับเรื่องนี้ต่อเนี่ยก็ต้องเป็นรัฐบาลที่มารับมือกับตัวเคสนี้โดยตรงนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะทำให้สิงคโปร์เนี่ยอาจจะเจอการระบาดที่มันหนักขึ้นไปกว่านี้ต่อไปอีกเรื่องที่2ครับคือเรื่องของเศรษฐกิจของสิงคโปร์ในตอนนี้ครับต้องบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยได้รับผลกระทบจากการขัดแย้งกันระหว่างทางจีนแล้วก็สหรัฐในเรื่องการค้าตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่แล้วนะครับรวมถึงในปีนี้ที่เจอการระบาดของโคโรนาไวรัสด้วยทางการเนี่ยเขาได้ออกมาประมาณการนะครับว่าปีนี้เศรษฐกิจสิงคโปร์เนี่ยน่าจะมีการหดตัวลง 4-7% เป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งเราพอเราดูตัวเลขของทาง GDP ที่เติบโตขึ้นต่อปีของสิงคโปร์เนี่ยก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาเนี่ยตัวเลข growth ต่อปีมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับจนถึงปี 2019 ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับซึ่งทำให้เห็นว่าช่วงเวลาอันนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้แค่พิสูจน์ว่าคุณรับมือกับวิกฤตอย่างโคโรนาไวรัสได้ดีแค่ไหนเท่านั้นแต่ยังพิสูจน์ด้วยว่าคุณรับมือกับภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้เป็นขาขึ้นขนาดนั้นได้ดีแค่ไหนด้วยนะครับนี่คือเรื่องที่2เรื่องที่3ครับเรื่องที่3คืออันนี้เนี่ยเป็นการเตรียมที่จะผลัดเปลี่ยนสำหรับผู้นำของประเทศลีเซียนลุงเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาอายุ68ปีแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะทำการอยู่ในตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยถึงแค่อายุ70ปีเท่านั้นนั่นหมายความว่านี่จะเป็นวาระสุดท้ายนะครับที่เขาจะลงรับสมัครเลือกตั้งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในรอบนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าเลยไปแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องมีการหาแล้วว่าจะ ให้เป็นใครที่ขึ้นมาเป็นตัวแทนของลีเซียนลุงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านรัฐมนตรีที่เป็นทางด้านของ Finance นะครับคุณเฮงสวีคีตนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับคนคนนี้เนี่ยเขาก็เตรียมที่จะขึ้นไปเป็น successor นะครับหรือว่าเป็นตัวแทนของลีเซียนลุงด้วยแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยในวาระปัจจุบันอันนี้เนี่ยนะครับที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่ลีเซียนลุงลงรับตำแหน่งนะครับแต่อีกอันหนึ่งคือที่น่าสนใจนะครับข้อที่4ครับคือในทางฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องบอกว่า โอเคไม่เคยชนะมาก่อนนะครับสำหรับทางพรรคอีกพรรคหนึ่งนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือน้องชายของลีเซียนลุงคือลีเซียนหยางนะครับเขาเนี่ยได้เข้าไปร่วมกับทางพรรคอีกพรรคฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งมันก็น่าสนใจตรงที่โอเคตัวเขาเนี่ยไม่ได้ลงรับสมัครในตำแหน่งใดๆก็ตามแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยที่จะช่วยในการ สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการหาเสียงแล้วก็อาจจะอยู่ในทีมของฝ่ายบริหารนะครับซึ่งทีนี้มันก็เลยค่อนข้างน่าสนใจเพราะเขาเนี่ยพูดว่า I do not seek power, prestige or financial reward of political office. I hope to be a catalyst for change คือผมไม่ได้หวังหรอกว่าจะมีอำนาจเงินทองหรืออะไรก็ตามที่ในทางการเมืองผมแค่หวังว่าผมจะเป็นตัวเร่งตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสิงคโปร์นะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นครับว่าสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยเขาค่อนข้างมีความเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่แล้วตั้งแต่ในปี 2017 นะครับ และก็เรื่องสุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายข้อที่5เนี่ยคือในเรื่องของการโหวตนะครับคือในการโหวตและการหาเสียงในช่วงเวลาที่เป็นแบบการระบาดของโคโรนาไวรัสแบบนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ประเทศแรกที่จัดการเลือกตั้งในช่วง pandemic แบบนี้นะครับแต่ว่า ทางด้านเกาหลีใต้เองก็เคยออกมาจัดการเลือกตั้งอันนี้ไปแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งพรรคของมูนแจอินก็เป็นพรรคที่คว้าชัยชนะไปจากการที่รับมือสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ได้รับคะแนนนิยมต่อเนื่องมานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการหาเสียงในเรื่องของการเข้าไปกาบัตรเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีมาตรการที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมแล้วก็มีความเป็นสุขอนามัยที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับซึ่งก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่าทางกกต.เนี่ยของทางสิงคโปร์เนี่ยสามารถรับมือได้มากแค่ไหนแล้วนี่ก็จะเป็นเคสตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับประเทศที่จะจัดการเลือกตั้งต่อในอนาคตนะครับเป็นไปได้อย่างสหรัฐก็อาจจะมาดูตัวอย่างอันนี้ในอนาคตเช่นเดียวกันถ้าหากว่าสามารถจัดได้ดีนะครับนี่เป็น5เหตุผลว่าทำไมคุณควรจะ ดูและก็ติดตามการเลือกตั้งที่สิงคโปร์ในปีนี้นะครับไปที่เรื่องที่2ครับเรื่องที่2นะครับ IMF นะครับ ถ้าใครจำได้เมื่อช่วง2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย IMF ก็ออกมาปรับตัวเลขการคาดการณ์การเติบโตของ GDP โลกนะครับซึ่งก็จากเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะติดลบ 3% ก็เพิ่มไปอีกนะครับเป็นติดลบ 4.9% นะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยมาทำการปรับตัวเลขของทางเอเชียนะครับคุณชานยองรีนะครับซึ่งเป็น Director of Asia Pacific Department ของ IMF นะครับเขาก็บอกว่าคือตอนนี้เนี่ยทั้งโลกเนี่ยกำลังเจอผลกระทบจากการระบาดของโคโรนาไวรัสกันหมดนะครับแล้วก็ดูเหมือนมันจะแย่กว่าที่คิดไว้นะครับซึ่งเขาก็พูดว่า Asia cannot be an exception คือเอเชียก็ไม่เป็นข้อยกเว้นเช่นเดียวกันนะครับคือก็โดนผลกระทบเช่นเดียวกันเลยมีการปรับการคาดการณ์ตัวเลขนะครับจากเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเติบโต 0% ก็คือไม่ลดไม่เพิ่มนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะติดลบ 1.6% แล้วนะครับก็คือหดตัวลงนะครับนอกจากนี้นะครับทางในการคาดการณ์ในปีถัดไปก็คือปี 2021 นะครับเขาคาดการณ์ว่าเอเชียน่าจะกลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับคือคาดการณ์ว่าจะขยายตัวในปีหน้าเนี่ย 6.6% นะครับแน่นอนว่าก็มาจากมาตรการของรัฐบาลที่ออกตัว stimulus package ต่างๆมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโคโรนาไวรัสรวมถึงตัว มาตรการต่างๆจากทางธนาคารกลางของแต่ละประเทศด้วยนะครับก็คาดว่าน่าจะฟื้นตัวภายในปี 2021 นะครับเราไปที่เรื่องต่อไปครับเรื่องต่อไปนะครับทาง Beyond Meat ครับทุกคนน่าจะรู้จักบริษัท Beyond Meat อยู่แล้วเพราะว่าค่อนข้างเป็นที่พูดถึงเยอะในช่วงของการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับว่าทำยอดขายได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้ ทางด้าน Beyond Meat เขาเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันใช่ไหมครับที่ก็ขายเนื้อ plant based เนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเตรียมที่จะในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการวางขายนะครับตัวเนื้อ plant based ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วด้วยโดยทางเขาเนี่ยได้มีการไปทำเป็นพันธมิตรร่วมกับบริษัทอาลีบาบานะครับซึ่งอาลีบาบาเองเขาก็ถือ retail อยู่หลายแห่งเหมือนกันนะครับซึ่งตัวที่จะเปิดวางขายในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยคือบริษัทของ Fresh Hippo ครับเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซึ่งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้นะครับมีมากกว่ามี50สาขานะครับที่ทาง Beyond Meat เนี่ยจะไปลงขายนะครับและนอกจากนี้เนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยก็จะขยายเพิ่มอีก48สาขาด้วยนะครับในกรุงปักกิ่งแล้วก็ในเมืองหางโจวนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสาขาที่ทางกลุ่ม Alibaba อยู่ใน chain ของบริษัท Alibaba ด้วยนะครับ CEO ของบริษัทนะครับคุณอีธานบราวน์นะครับเขาได้กล่าวว่า retail will be the critical part of our success in China คือการค้าปลีกหรือว่า retail เนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยที่เราจะประสบความสำเร็จในจีนนะครับคือต้องบอกว่าในช่วงการระบาดนี้เนี่ยแค่นับแค่ตัวเลขในสหรัฐนะครับยอดขายของเนื้อ plant based เนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง 264% โอเค เหตุผลหนึ่งอาจจะมาเพราะว่าตัวเนื้อสัตว์ที่มาจากบริษัท Tyson Foods ที่เจอปัญหาพบคนงานติดเชื้อเนี่ยทำให้กำลังการผลิตเนื้อสัตว์เนี่ยมันหายไปประมาณเกือบๆ 30% นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เนื้อ plant based เนี่ยยอดขายดีขึ้นด้วยแต่อย่างไรก็ตามตัวธุรกิจอันนี้เองก็เป็นธุรกิจของโลกอนาคตเช่นเดียวกันนะครับที่ เราก็เห็นแล้วว่าเข้าไปในหลายๆร้านอาหารมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ร้านอาหารระดับที่เป็นฟาสต์ฟู้ดหรือแบบ fine dining ก็เริ่มมีเมนูที่เกี่ยวกับเรื่องของตัว plant based meat เนี่ยให้เห็นด้วยแล้วนะครับ ไปที่เรื่องถัดไปครับเรื่องถัดไปนะครับเป็นเรื่องของทางรัสเซียครับ อย่างที่ทุกคนทราบครับว่ารัสเซียเนี่ยมีการลงประชามตินะครับเป็นเวลา1สัปดาห์ด้วยกันนะครับในหัวข้อเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการใช้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วมากกว่า20ปีนะครับก็เลยมีการปรับแต่ว่าหัวข้อที่สำคัญมันคือหัวข้อที่ว่าเขาจะมีการ set zero วาระทางตำแหน่งทางการเมืองนะครับซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยนะครับถ้าหากว่าตัวการลงเสียงประชามติอันนี้ผ่านเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่วลาดิเมียร์ปูตินนะครับที่จะสิ้นสุดวาระตำแหน่งอันปัจจุบันเนี่ยในปี 2024 เนี่ยจะสามารถดำรงตำแหน่งต่อไปได้อีก12 ปีก็คืออีก2วาระนะครับถ้าหากว่าได้รับเลือกนะครับจนถึงเท่ากับว่าดำรงตำแหน่งได้จนถึงปี 2036 นะครับและก็จะทำให้ตัวเขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอายุ83 ปีพอดีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยการนับคะแนนเนี่ยนะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่ว่านับไปได้เกิน 80% แล้วนะครับแล้วก็พบว่ามีมากกว่า 75% ที่โหวตเห็นด้วยนะครับซึ่งคาดว่าผลก็น่าจะผ่านอยู่แล้วนะครับสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญตัวนี้นะครับที่มีประชาชนมาลงประชามตินะครับซึ่งแน่นอนว่าทางฝ่ายค้านเองเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้เนี่ยดูเหมือนจะทำให้ปูตินเนี่ยดำรงตำแหน่งการเป็นประธานาธิบดีต่อไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะครับแต่ว่าปูตินเองก็เขาก็บอกว่าเขาก็พยายามที่จะหาตัวแทนมาอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับรัสเซียว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันต่อนะครับเพราะว่าผู้นำของรัสเซียคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างน่าเกรงขามเหมือนกันนะครับสำหรับวลาดิเมียร์ปูตินนะครับแต่อย่างไรก็ตามผล 100% เนี่ยน่าจะออกมาอีกไม่กี่วันถัดจากนี้นะครับแต่นนท์คิดว่าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผลไปแล้วนะครับหมายถึงว่าตัวคะแนนจริงๆยังไม่ออกแต่ว่ายังไงก็ตามผลน่าจะเป็นผ่านแล้วก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อเนื่องในอนาคตอย่างแน่นอนไปที่เรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องฮ่องกงครับเรื่องฮ่องกงเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยมีหลายประเทศนะครับที่ออกมาตรการต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเช่นอย่างสหรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ทางด้านสภาคองเกรสนะครับก็มีการผ่านกฎหมายอันนึงนะครับที่ผ่านร่างกฎหมายอันนึงนะครับที่เป็นร่างกฎหมายการคว่ำบาตร ทางด้านธนาคารที่มีการทำธุรกรรมกับเจ้าหน้าที่จีนนะครับคือรายละเอียดมันเป็นอย่างนี้ครับทางด้านสภาคองเกรสเนี่ยเขาได้มีมติเอกฉันท์นะครับว่า ร่างกฎหมายอันดังกล่าวเนี่ยถ้าหากว่าธนาคารใดก็ตามที่ทำธุรกรรมกับเจ้าหน้าที่จีนที่สนับสนุนตัวกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่จะทำให้สิทธิเสรีภาพของชาวฮ่องกงเนี่ยมันหายไปนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะมีโทษลงโทษนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าทำให้สถานการณ์ระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐยิ่งแย่ลงไปอีกนะครับนอกจากนี้เรื่องของตัวการระงับสถานะพิเศษของฮ่องกงเนี่ยก็มีการเริ่มไปแล้วนะครับทั้งกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กระทรวงการพาณิชย์เองก็มีมาตรการต่างๆเริ่มมาเพิ่มเติมไปแล้วด้วยแล้วก็ในอนาคตคาดว่าจะมีอีกด้วยนะครับล่าสุดทางจีนเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้แล้วนะครับทางจีนนะครับคุณเช่าหลี่เจี้ยนนะครับซึ่งเป็นทางด้าน โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศนะครับเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าทางจีนเนี่ย เตรียมพร้อมนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าทางสหรัฐยังไม่หยุดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยไม่หยุดเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองภายในประเทศเนี่ยนะครับเขาก็จีนก็เตรียมตัวที่จะมีตัวมาตรการที่จะตอบโต้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับและไม่ใช่แค่นั้นครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของทางสหราชอาณาจักรด้วยนะครับสหราชอาณาจักรเนี่ยเมื่อวานนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันเนี่ยได้พูดถึงตัวพาสปอร์ตอันนึงก็คือพาสปอร์ตตัว BNO นะครับตัว British National Overseas Status นะครับซึ่งพาสปอร์ตตัวนี้เนี่ยคนฮ่องกงถืออยู่แล้วเนี่ยประมาณ 350,000 คนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มอีกประมาณ 2,600,000 คนที่สามารถที่จะขอตัวพาสปอร์ตอันนี้ได้ซึ่งพาสปอร์ตอันนี้เนี่ยมีถ้าจากเดิมเนี่ยเขายืดระยะเวลาให้จาก 6 เดือนนะครับสามารถเข้ามาพักแล้วก็ทำงานอยู่ที่สหราชอาณาจักรได้แต่ว่าอันนี้ขยายต่อเพิ่มให้อีกนะครับเป็น 5 ปีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอตัว สิทธิความเป็นพลเมืองของสหราชอาณาจักรต่อเนื่องไปได้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นจุดที่ก่อให้เกิดว่าเฮ้ยทำไมสหราชอาณาจักรถึงออกมาสนับสนุนฮ่องกงแบบนี้ทางจีนก็เริ่มไม่พอใจแล้วก็เตรียมที่จะมีมาตรการตอบโต้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆนะครับแล้วก็น่าจะต้องติดตามกันต่อโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดอันนี้นะครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดูเหมือนจะเป็นจุดชนวนสำคัญเลยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าในช่วงปีที่แล้วที่เขามีการชุมนุมกันเนี่ยเขาชุมนุมกันเฉพาะในช่วงวันหยุดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้เนี่ยน่าจะมีการชุมนุมเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับต้องติดตามดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างล่าสุดในวันที่1เนี่ยเองก็มีคนโดนจับไปแล้วอย่างน้อย300คนนะครับจากการที่ละเมิดตัวกฎหมายความมั่นคงที่เพิ่งมีการบังคับใช้เป็นวันแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในเสาร์อาทิตย์อันนี้เนี่ยน่าติดตามกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับนี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีข่าววันเสาร์เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกวันหนึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission World News Report.